ว่าขวัญเอ้ยขวัญมาอย่าร้องไห้งอแงพี่บ้านพี่เรือนปกปักดูแล
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเรื่องที่น่าสนใจมากๆมาคุยกัน เป็นเรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้นสดๆร้อนๆเลย ว่าด้วยการกลับมายืนหยัดของศิลปินคนหนึ่งหลังจากที่เพิ่งเจอมรสุมดราม่าลูกใหญ่เข้าไปเต็มๆ
ครับ เป็นเคสที่น่าศึกษามาก โดยเฉพาะในยุคที่เส้นแบ่งระหว่างศิลปินกับคนดูมันแทบจะไม่มีแล้ว ทุกอย่างมันถึงกันหมดเลย
ใช่ค่ะ แล้วประเด็นที่ทำให้เราต้องหยิบเรื่องนี้มาเจาะลึกกันวันนี้ มันมีอยู่คำถามเดียวเลย คือมันเกิดอะไรขึ้น เมื่อศิลปินที่โดนกดดันอย่างหนักจนร้องไห้บนเวที สามารถกลับมาทำการแสดงอีกครั้งได้แบบต้องใช้คำว่าสง่างามสุดๆ ในเวลาแค่ 2 วัน
แค่2 วันเองนะ
ใช่ค่ะ แหล่งข้อมูลหลักของเราวันนี้มาจากบทความที่ชื่อว่า 2 วันหลังดราม่า ซึ่งบันทึกเหตุการณ์นี้ไว้ค่อนข้างละเอียดเลย เป้าหมายของเราก็คือจะมาสำรวจกันว่า เบื้องหลังปรากฏการณ์นี้มันมีอะไรซ่อนอยู่ อะไรคือพลังที่ทำให้ศิลปินที่ชื่อต้นข้าวสุปรียากลับมาได้แข็งแกร่งขนาดนี้ แล้วมันบอกอะไรเราเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของศิลปินกับแฟนเพลงในยุคนี้บ้าง
จุดที่น่าสนใจที่สุดสำหรับผมคือคำว่าแค่2 วันนี้แหละครับ คือถ้ามองในมุมจิตวิทยาแล้วเนี่ย2 วันมันเป็นเวลาที่สั้นมากนะสำหรับการฟื้นตัวจากแรงกระแทกทางอารมณ์ โดยเฉพาะแรงกระแทกที่มาจากเสียงวิจารณ์ในที่สาธารณะ
ใช่ค่ะ มันเร็วมาก
มันเลยทำให้เราต้องตั้งคำถามเลยว่า นี่เป็นแค่พลังใจของตัวศิลปินคนเดียว หรือว่ามันมีกลไกอื่น ๆ ที่เรามองไม่เห็นทำงานอยู่เบื้องหลัง แล้วการกลับมาครั้งนี้ดูเหมือนจะแข็งแกร่งกว่าเดิมด้วยซ้ำไป
โอเค งั้นเรามาเริ่มแกะรอยเรื่องนี้กันเลยดีกว่าค่ะ ย้อนกลับไปนิดนึงที่จุดเริ่มต้นของเรื่องนี้ก่อน ภาพที่หลายคนคงจำได้ดีจากในข่าว คือภาพของต้นข้าวสุปรียาที่พยายามกลั้นน้ำตาไว้บนเวที ในบทความเขาเล่าว่ามันเป็นภาพที่สะเทือนใจแฟนเพลงมากๆ
ใช่ครับ และที่สำคัญคือสาเหตุที่บทความชี้ให้เห็น มันไม่ใช่เรื่องเดียว แต่เหมือนทุกอย่างมันถาโถมเข้ามาพร้อมกัน เขาใช้คำว่ากระแสดราม่าที่ถาโถมเข้ามาพร้อมกัน ทั้งคำพูดคำวิจารณ์ ความคาดหวัง
อืม
ซึ่งบทความสรุปไว้สั้นๆ แต่ผมว่ามันเจ็บมากนะ คือคำว่า หนักเกินวัย
จริงค่ะ เป็นคำที่เห็นภาพลาบ แล้วภาพนั้นอุ๊บทิ้งคำถามใหญ่ไว้ในใจของทุกคนที่เห็นเหตุการณ์เลย คือแล้วเธอจะกลับมายืนร้องเพลงด้วยหัวใจที่เข้มแข็งเหมือนเดิมได้อีกไหม ตอนนั้นบรรยากาศมันดูน่าเป็นห่วงจริงๆนะคะ
ประเด็นนี้มันสะท้อน ปัญหาเชิงโครงสร้างของวงการบันเทิงยุคใหม่เลยนะ คือบทความใช้คำว่าหนักเกินวัย ซึ่งผมก็เห็นด้วย แต่ในอีกมุมหนึ่งมันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องของวัยอย่างเดียว แต่มันเป็นสภาวะที่ศิลปินยุคนี้ต้องเจอ
สภาวะแบบไหนแล้วคะ
คือการเชื่อมต่อกับผู้ชมแบบตลอดเวลาและไม่มีตัวกรองอะครับ มันทำให้พวกเขาต้องเผชิญกับแรงกดดันมหาศาล แบบที่ศิลปินรุ่นก่อนๆอาจจะไม่เคยเจอ คือระบบมันผลักให้ศิลปินต้องอยู่ในสภาวะเปราะบางแบบนี้อยู่ตลอดเวลาเลย
น่าคิดมากค่ะ คือมันไม่ใช่แค่เรื่องส่วนตัวแต่เป็นปัญหาของระบบเลย แล้วคำตอบของคำถามที่ว่าเธอจะกลับมาได้ไหม มันก็มาเร็วกว่าที่คิดมาก
เร็วมาก
แค่2 วันหลังจากคืนนั้นต้นข้าวก็กลับขึ้นเวทีอีกครั้งที่วัดทัพหลวง จังหวัดนครปฐม ซึ่งมันโหน่าทึ่งมาก
เป็นการตัดสินใจที่กล้าหาญมากนะ ที่จะกลับไปเผชิญหน้ากับมันทันที แทนที่จะขอพักไปตั้งหลักก่อน
ใช่เลย แล้วบรรยากาศในคืนที่กลับมาเนี่ย บทความบรรยายไว้ต่างจากคืนก่อนหน้าราวกับหนังคนละม้วนเลยค่ะ เขาเขียนว่าค่ำคืนที่อากาศเย็น แต่หัวใจแฟนเพลงอุ่นกว่าทุกครั้ง โห แค่ประโยคนี้ก็รู้สึกได้เลยว่า มีพลังงานบางอย่างรอเธออยู่หน้าเวทีแล้ว
เป็นการปูเรื่องที่ทรงพลังมาก เหมือนกำลังบอกเราว่าคำตอบของเรื่องทั้งหมดมันอยู่ที่หน้าเวทีนี้แหละ
ถูกต้องค่ะ แล้วบทความก็เทียบให้เห็นภาพชัดเจนเลยว่า การแสดงครั้งเนี้ยมันต่างจากครั้งก่อนยังไงบ้าง ข้อแรก ไม่มีน้ำตาแล้ว มีแต่รอยยิ้มสดใส
ครับ
ข้อ 2 เสียงร้องที่หลายคนเป็นห่วง บทความใช้คำว่า มันกลับมาเต็มเหมือนเดิมเลย และข้อ 3 ซึ่งดิฉันว่าสำคัญที่สุด คือท่าทีบนเวทีที่เป็นธรรมชาติมาก การเคลื่อนไหว สายตาที่ส่งไปให้แฟนเพลง มันดูอบอุ่นและมั่นใจ เหมือนพายุลูกนั้นมันผ่านไปแล้วจริง ๆ
ถึงจะฟื้นตัวได้เร็วขนาดนี้ มันไม่ใช่แค่เรื่องของกำลังใจแล้ว ในทางสื่อสารมวลชน เราอาจจะเรียกสิ่งที่เกิดขึ้นว่า การก่อตัวของความสัมพันธ์กึ่งสังคมที่แข็งแกร่งมาก คือแฟนคลับไม่ได้มองว่าศิลปินเป็นแค่คนให้ความบันเทิง
อ๋อ
แต่พวกเขารู้สึกผูกพันเหมือนเป็นคนในครอบครัว หรือเพื่อนสนิท พอศิลปินที่ตัวเองรักโดนโจมตีในโลกออนไลน์ ซึ่งเป็นพื้นที่นามธรรม พวกเขาก็เลยแสดงออกด้วยการปกป้องในโลกแห่งความเป็นจริง คือการไปปรากฏตัวให้เห็นที่หน้าเวที มันเป็นการตอบโต้เพื่อยืนยันว่า ความสัมพันธ์ของเรายังแข็งแรงอยู่ และเราอยู่ตรงนี้เพื่อปกป้องคุณ
โอ้โห พออธิบายแบบนี้แล้วเห็นภาพเลยค่ะ มันไม่ใช่แค่การไปดูคอนเสิร์ต แต่มันคือการแสดงพลังเพื่อปกป้องคนที่ตัวเองรัก
แล้วพลังที่ว่านี้มันก็ชัดเจนมากๆ ในคอมเมนต์หลังจบโชว์ ซึ่งบทความยกให้เป็นพลังที่แท้จริงเลยนะ เขาบอกว่าคอมเมนต์หลั่งไหลเข้ามามหาศาล แล้วมันน่าสนใจตรงที่คอมเมนต์มันไม่ได้มาแนวเดียว
มันแบ่งเป็นประเภทได้ไหมคะ ได้เลยค่ะ ชัดมาก กลุ่มแรกคือชมเสน่ห์ส่วนตัวเลยนะ เช่น ยอดเยี่ยมมาก ซึ้งมาก วิ่งเร็วมาก ทำอะไรก็น่ารักไปหมด
คือไปไกลกว่าเรื่องร้องเพลงแล้ว
ใช่ค่ะ เป็นการยอมรับในตัวตนของเธอทั้งหมดเลย กลุ่มที่ 2 คือการยืนยันในคุณภาพฝีมือ วันนี้ร้องเพลงได้ดีมาก การแสดงหน้าเวทีมีสีสัน สนุก มีความสุขมาก อันนี้เหมือนเป็นการตอกย้ำว่าดราม่าไม่ได้ทำลายความสามารถของเธอเลยนะ
น่าสนใจ คือมีการยืนยันทั้งในมิติของตัวตน แล้วก็ผลงาน
ใช่ค่ะ และยังมีกลุ่มที่ 3 ที่ดิฉันว่าทรงพลังมาก คือการยืนยันในพลังดึงดูดของเธอ มีคอมเมนต์หนึ่งเขียนว่าจะหาที่ไหนได้อีก เด็กร้องคนเดียว แต่คนดูทั้งลานนั่งฟังจนจบ นี่คือการบอกว่าเธอเอาคนดูอยู่จริง ๆ นะ และสุดท้ายกลุ่มที่ 4 คือการให้กำลังใจแบบตรงไปตรงมาที่สุด พลังอยู่ข้างหลังให้เสมอ สู้ๆนะต้นข้าว
คอมเมนต์พวกนี้ถ้าวิเคราะห์ให้ลึกลงไปอีก มันคือสิ่งที่เรียกว่าแรงงานอารมณ์ของแฟนคลับเลยนะ
แรงงานอารมณ์
ครับ คือพวกเขาไม่ได้เป็นแค่ผู้บริโภคที่รอรับความบันเทิง แต่พวกเขากำลังทำงาน เพื่อร่วมสร้างและปกป้องภาพลักษณ์ ตลอดจนสภาพจิตใจของศิลปินอย่างแข็งขัน พวกเขากำลังส่งสารกลับมาอย่างชัดเจนว่า เราไม่ได้แค่ชื่นชมคุณ แต่เราพร้อมจะสู้ไปกับคุณ ซึ่งนี่เป็นปรากฏการณ์ที่ชัดเจนมากในกลุ่มแฟนคลับยุคใหม่
อืม
การแสดงออกเชิงสัญลักษณ์เหล่านี้มันจับต้องได้ และมันกลายเป็นกรอบป้องกันชั้นดีให้ศิลปินเลย
เป็นการเปลี่ยนจากผู้รับมาเป็นผู้ส่งสารที่ทรงพลังมากจริง ๆ แล้วฝั่งของศิลปินเองก็รับรู้ถึงพลังนี้เต็มๆ ในบทความเล่าว่าโพสต์ขอบคุณจากใจจริงเลย แล้ววิธีที่เธอขอบคุณมันน่าสนใจมาก เพราะมันทำให้เราเห็นเครือข่ายการสนับสนุนที่แข็งแกร่งของเธอ
เขาขอบคุณใครบ้างครับ
คือเธอไล่ขอบคุณละเอียดมากตั้งแต่เจ้าภาพ ชาวบ้านทับหลวง แฟนเพลงจากจังหวัดใกล้ๆที่เดินทางมา และที่สำคัญคือขอบคุณ FC ทั่วประเทศและในต่างประเทศ ที่ส่งกำลังใจผ่านช่องทางออนไลน์ คือมันเป็นการให้คุณค่ากับแรงสนับสนุนจากทุกทิศทุกทางเลย ทั้งคนที่อยู่ตรงหน้าและคนที่ support ผ่านหน้าจอ
เป็นการยอมรับว่าพลังใจมันมาจากทุกช่องทางจริง ๆ
ใช่ค่ะ แล้วบทความก็สรุปได้เฉียบมาก เขาชี้ไปที่ภาพบรรยากาศในคืนนั้น ว่าเป็นคำตอบที่ชัดเจนที่สุดสำหรับทุกดราม่าที่ผ่านมา ภาพคนดูที่แน่นลานวัด รอยยิ้ม เสียงปรบมือ เสียงร้องตามเพลง สิ่งเหล่านี้มันดังกว่าเสียงวิจารณ์ในโลกออนไลน์เยอะเลย และภาพพวกนี้มันก็พิสูจน์ประโยคสำคัญของบทความที่ว่า ดราม่าไม่ได้ทำให้ต้นข้าวหายไป แต่กลับทำให้พลังศรัทธาชัดเจนยิ่งกว่าเดิม
ผมชอบคำว่าพลังศรัทธานะครับ มันฟังดูยิ่งใหญ่ แต่ในบริบทนี้มันไม่ได้หมายถึงความเชื่องมงาย แต่มันคือความเชื่อมั่นที่แฟนเพลงมีต่อตัวตนและผลงานของศิลปิน ซึ่งมันถูกสร้างและสั่งสมมาเป็นเวลานาน ผ่านการติดตามการสนับสนุน
อืม
มันเหมือนรากแก้วของต้นไม้นะครับ ดราม่าที่เกิดขึ้นในโซเชียลมีเดียอาจจะเหมือนพายุที่พัดมาแรงๆ แต่ถ้าต้นไม้มีรากแก้วที่แข็งแรงพอ มันก็แค่เซไปเล็กน้อย แต่ไม่โค่นล้ม พลังศรัทธานี่แหละ คือรากแก้วที่ว่า
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมากค่ะ ซึ่งมันก็นำเรามาสู่บทสรุปของเรื่องราวทั้งหมด บทความนี้สรุปภาพฟ้าหลังฝนได้กินใจมาก เขาบอกว่าฟ้าหลังฝนไม่ได้สวยเพราะฝน แต่สวยเพราะคนที่ไม่ยอมแพ้ต่อพายุ
คมคายมากครับ
ใช่ค่ะ แล้วเขายังให้เหมือนสูตรสำเร็จของปรากฏการณ์นี้ไว้ด้วย ว่าพลังที่ทำให้เธอกลับมาได้อย่างแข็งแกร่งขนาดนี้ มันคือสมการของเสียงจริง plus ใจจริง plus แฟนเพลงจริง คือความสามารถที่แท้จริงของศิลปิน ความจริงใจที่เธอมีต่อแฟนเพลง และการสนับสนุนที่แท้จริงจากแฟนเพลง
อืม
มันเลยไม่ใช่แค่การกลับมาธรรมดา แต่การเป็นลุกขึ้นอย่างแข็งแรงกว่าเดิม
เป็นการสรุปที่ชี้ให้เห็นแก่นของมันเลยนะว่า สุดท้ายแล้วคุณภาพที่แท้จริง กับความสัมพันธ์ที่จริงใจคือสิ่งที่ยั่งยืนที่สุด
ค่ะ จากเรื่องราวทั้งหมดนี้เราก็ได้เห็นการเดินทางที่สั้นแต่เข้มข้นมากๆ จากจุดที่ดูเปราะบางที่สุด กลับมาสู่จุดที่แข็งแรงกว่าเดิมภายในเวลาไม่กี่วัน โดยมีพลังของแฟนเพลงเป็นตัวแปรสำคัญที่พลิกเกมทั้งหมด
ใช่ครับ เรื่องนี้มันทำให้เราเห็นพลังของชุมชนแฟนคลับ หรือแฟนดอมในยุคนี้ที่เหนียวแน่น และพร้อมจะแสดงออกเพื่อปกป้องศิลปินของตัวเองอย่างทันท่วงที แต่ในขณะเดียวกันมันก็ทิ้งคำถามที่น่าคิดไว้นะครับ
คำถามอะไรเหรอคะ
พลังสนับสนุนที่แข็งแกร่งขนาดนี้ มันเป็นดาบสองคมหรือเปล่า
น่าสนใจค่ะ ดาบสองคมนี่ยังไงคะ
คือในแง่หนึ่ง มันเป็นเกราะป้องกันชั้นเยี่ยมที่ช่วยให้ศิลปินผ่านมรสุมไปได้ แต่ในอีกแง่หนึ่ง การปกป้องที่เข้มแข็งขนาดนี้ อาจสร้างสภาวะที่เรียกว่า ห้องเสียงสะท้อน หรือ Echo Chamber ขึ้นมาได้เหมือนกัน
อ๋อ
คือมันอาจจะปกป้องศิลปินจากคำวิจารณ์ที่ไม่สร้างสรรค์ได้ แต่ในขณะเดียวกัน มันก็อาจจะปิดกั้นพวกเขาจากคำวิจารณ์ที่สร้างสรรค์และจำเป็นต่อการเติบโตในระยะยาวได้ด้วย
เข้าใจเลยค่ะ คืออาจจะทำให้ศิลปินไม่ได้ยินเสียงอื่น ๆ ที่แตกต่างออกไป ซึ่งอาจจะเป็นประโยชน์ก็ได้
ถูกต้องครับ มันจึงเกิดเป็นคำถามที่น่าขบคิดสำหรับคนในยุคนี้ ว่าในโลกที่เสียงวิจารณ์มันเกิดขึ้นง่ายและรวดเร็ว พลังสนับสนุนที่จับต้องได้จากแฟนคลับเหล่านี้ อาจกลายเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดในการอยู่รอดของศิลปินไปแล้วก็ได้ แต่เราจะสร้างสมดุลระหว่างการปกป้องกับการเปิดรับ เพื่อการเติบโตที่ยั่งยืนของศิลปินได้อย่างไร นี้อาจจะเป็นโจทย์ข้อต่อไปที่ทั้งตัวศิลปินและชุมชนแฟนคลับต้องช่วยกันหาคำตอบครับ
มือกวแปล แม่มีจิตเอง เพลงกล่อม ขอบคุณจ้า